มา เรามาจัด ดอก ไอ้พันนี้ ดอกสะเดาเลยพี่น้อง นะ เอาไปฝากแม่พัดถุงหนึ่ง เอาไปฝากแม่ดินถุงหนึ่ง เอาไปฝากพี่รอถุงหนึ่งกำหนึ่งนะ นะ ดอกสะเดา หอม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  สะเดา ใส่ถุง เห็นไหม แค่ สองสามวันเองเนี่ยฮะ สะเดาดักมันจะบานมันจะบานเต็มต้นแล้ว นะ เก็บมาฝากผู้เฒ่า ให้ผู้เฒ่าได้ลวก ได้ลวกได้ลวก นะเพื่อนบ้านเราเนาะ ให้แม่ดิน โอเคเสร็จแล้วเด็ดเด็ดยอดเสร็จแล้วไปจะเอาไปฝากเพื่อนกันนะจ๊ะ